สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับเต็มไปหมดเลยดูสิมีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนี่ตัวแรกเลยก็คือเจ้าซีบรา ซีบราคืออะไรก็คือม้าลายนั่นเองนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ซีบราเดินมาแล้ว ซีบรา อ่าตัวต่อไปอะไรดีนี่ไดโนเสาร์คอยาวนะครับอ่าแล้วก็เจ้าสุนัขด้วยสุนัข สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ๋อจะไปเดินเบียดกันมาแล้วมาแล้ว ต่อไปก็เจ้าคล็อกก็ได้นะครับก็คือเจ้าจระเข้ จระเข้น้ำเค็มแห่งทะเล แถวนี้นะครับ ต่อไปก็คือเจ้าคราวคือเจ้าวัว นี่ไทรเซราทอปส์นะครับเป็นไดโนเสาร์ หมื่นล้านปีที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เฮ้ยเจ้ากอริลลานะครับ มาเดินกับเพื่อนๆ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน